สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูเบนซ์นะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะครับ เมื่อคลอดออกมาแล้วเป็นทารกมนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงตามวัยดังนี้นะครับ เมื่อคลอดมาก็จะเป็นวัยทารก ต่อมาเป็นวัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และสุดท้ายวัยผู้สูงอายุหรือวัยชรานะครับ วัยทารกคือช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 1 ปี เป็นวัยที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ วัยก่อนเรียนคือช่วงอายุ 1-6 ปี เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็ว เดินและวิ่งได้คล่อง มีความซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว เช่น รับประทานอาหาร อาบน้ำ แปรงฟันนะครับ วัยเรียนคือช่วงอายุ 6-12 ปี เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย มีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น สามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อดูแลตนเองได้นะครับ วัยรุ่นคือช่วงอายุ 12 ปีถึง 20 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ วัยผู้ใหญ่คือช่วงอายุ 20 ถึง 60 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีอารมณ์มั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัวนะครับ วัยสูงอายุหรือวัยชราคืออายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สภาพร่างกายก็จะเสื่อมลง เดินช้า คิดช้า สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นวัยที่ต้องการความรักและการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานนะครับ มนุษย์จะมีธรรมชาติของชีวิตได้แก่การเกิด แก่ เจ็บ และตาย ซึ่งทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ การเกิดมนุษย์เริ่มต้นชีวิตจากการที่แม่ตั้งครรภ์ประมาณ 9 เดือน แล้วจึงคลอดออกมาเป็นทารกนะครับ การแก่มนุษย์จะเจริญเติบโตไปตามวัย คือจากวัยทารกเป็นวัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยสูงอายุหรือวัยชรานะครับ การเจ็บเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย หากไม่รู้จักดูแลรักษาสุขภาพ หรือปฏิบัติตนด้วยความประมาทนะครับ การตายเป็นการสิ้นสุดชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ และเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย โดยมีหลายสาเหตุ เช่น ความเสื่อมโทรมของร่างกาย การเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุนะครับ การเกิด แก่ เจ็บ และตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถดำรงชีวิตให้ยาวนานและมีความสุขได้ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรง และทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่ประมาทนะครับ การเกิดและการเจริญเติบโตจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุ รวมทั้งการเจ็บป่วยและการตายที่อาจเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย ถือเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ